เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนนะวันนี้ Community Day นะครับแต่ว่าตอนนี้ 11 โมง 10 นาทีแล้วทุกคนผมยังไม่ถึงสถานที่จัดงานเลยครับผมอยู่ๆก็รถติดนะครับผมอุบัติเหตุทางถนนนะวันนี้นะทุกคนผมจะต้องไปที่สวนร้อยปีนะครับของจุฬานะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ที่คนมาเล่นตรงนี้เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่าตรงนี้มันเป็นสนามกีฬาเดี๋ยวผมดูก่อนนะดูแผนที่นี่แหละนะครับคิดว่าเข้าได้นะมันมีทางเลี้ยวขวาตรงนู้นเข้าไปเลยดีกว่าแล้วก็เราไปเลี้ยวขวาตรงนู้นนะมันน่าจะล่มกว่าเดินข้างนอก <laughs> ไม่ไหวจำไม่แล้วทุกคนวันเดียวคือแบบว่าร้อนสุดๆเลยครับกิจกรรมเริ่มไปแล้ว10 นาทีนะทุกคนผมก็ได้ Shiny ไปแล้วตัวหนึ่งนะทุกคนสังเกตไหมผมเจอร่าง2เยอะมากเลยครับคือวันนี้อย่างที่บอกไปในคลิป short ที่ผมโพสต์ชวนให้มาเล่น Community Day นะไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมคลิป short ของผมนะฮะโอเคขายของเสร็จแล้ว <laughs> มันมีร่าง2เกิดนะครับถ้าสมมติว่าเสาหนึ่งเสานะแบบว่ามีเทรนเนอร์ช่วยกันจับมอนตัวที่เกิดจากเสานั้นนะเยอะๆนะครับมันก็จะมีร่าง2เกิดร่าง2เกิดบานเลยครับผมนั่งรถผ่านมาตรงสยามนะครับเมื่อกี้นะฮะคือแบบว่ามีแต่แบบร่าง2เต็มไปหมดเลยผมเลยจับแต่ร่าง2เลยผมไม่จับร่าง1เลยทุกคนแล้วก็ระหว่างทางเดินมานะครับก็ Shiny ตัวแรกแตกไปแล้วนะครับผมเป็น Shiny ตัวแรกของ ID ด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะน้องตัวนี้นะอ๋อผมลืมทุกคนผมจะต้องกด Mega Evo นะครับที่เป็นมอนธาตุมืดนะครับจะได้โบนัสมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจัดเป็นเมกากิราโดสแล้วกันนะครับผมน่าจะมีตัวเดียวโหมันเยอะมากเลยว่ะ จับไม่หวั่นไม่ไหวเลยอะแต่เดี๋ยวผมต้องไปถึงงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ก็เดินจับไปเรื่อยก่อนนะครับผมเจอกันที่งานครับ ทุกคนครับ ผมจะถึงแล้ว <laughs> ทุกคนดูในแผนที่นะครับผมนั่นแหละฮะความเจริญนะครับผมเดินมา10 นาทีกว่าๆแล้วครับยังไม่ถึงเลยนะฮะต้องเผื่อเวลาแบบดีมากๆนะครับผมมาเผื่อเวลาไว้ไม่ค่อยถูกต้องนะครับเพราะว่าเมื่อก่อน2รอบที่แล้วเราลงแค่สยามเราเล่นได้เลยไงอันนี้คือไม่ใช่มันต้องต่อรถมาอีกลืมเผื่อเวลาตอนรอรถแล้วก็เดินเข้ามานะครับผมยังไกลเลยน่าจะเกือบ2 โลได้ทุกคนฮะในแมปมันบอก 1.3 โลมันไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเราเดินแบบซิกแซกไปมาไงในแมปมันเหมือนให้เดินตรงนะครับที่ผมดูเมื่อวานก่อนมานะจริงๆวางแผนไว้แล้วแหละนะแต่ว่าแบบไม่ทันอ่ะ <laughs> เฮ้ยร่างสอง เอ้ยนี่ไงทุกคน เกิดเยอะมากเลยครับผมร่างสองนะแล้วสับปะรดผมหมดไปกับการจับเมลตันไปแล้วฮะเศร้ามากๆนะสักครู่นะเดี๋ยวก็ถึง แป๊บนึงทุกคนครับผมลืมซื้อบัตรกิจกรรมว่ะเดี๋ยวผมจัดก่อนนะฮะนี่นะครับ ซื้อแน่นอนจัดไปครับผมสักครู่นะเย้เราถึงแล้วนี่นะทุกคนครับสวนร้อยปีนะผมอยู่ข้างหลังผมนะครับ เห็นบอกว่าจัดอยู่บนนู้นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปกันนะครับในที่สุดก็ถึงดูดิทุกคน ร่างสองเกิดบ้านเลยตื่นเต้นไปอีกนะฮะวันนี้มีโปเกมอนเทรนเนอร์ออกมาเล่นเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งนะครับผมแล้วพอมีนัดรวมตัวอย่างนี้นะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะจะทำให้คนได้รู้จุดที่มาเล่นนะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมไปรับของที่ระลึกก่อนนะมางานนี้ก็เพื่อสิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับเต็นท์อยู่ไกลมากนะผมร้อนร้อนมากร้อนสุดๆตัวนี้เน้นจับแต่ร่างสองแล้วร่างหนึ่งเดี๋ยวให้ไปบรรพัดจับไปนะครับผมเพราะว่าร่างสองมันได้ลูกอมเยอะกว่าอยู่ลึกสุดของสวนเลยครับผมไกลแบบไกลลิบเลยฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้น ให้ดูกันนู่นนะ รอบนี้เป็นมีเต็นท์แบบจริงจังเลยครับมีเต็นท์มีธงมีอะไรนะครับอีกหน่อยคงเอาของมา ประดับแล้วก็ ดูน่าเล่นขึ้นนะโอเค นี่แหละสิ่งที่ต้องการนะครับคือแบบ2รอบที่ผ่านมามันไม่ค่อยมีอะไรที่ชัดเจนขนาดนี้รอบนี้คือดีมากๆนะครับผมจัดไปครับเข้าไปข้างในกันร้อน <laughs> นะครับทุกคนที่เมื่อก่อนเล่นกันเยอะมากนะครับคือใต้นั่นนะครับผมนั่งกันยาวเลยนะเดี๋ยวเรารับของก่อนจะเป็นลมก่อนหรือเปล่าสักครู่นะเดี๋ยวเอาจอลงไปสักครู่นึงนะทุกคนครับ มารับของกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้มี exclusive ด้วยนะทุกคนเป็นเหมือนจะเป็นเข็มกลัดนะครับอย่างละ1อัน โอเคครับนี่ครับ Community Day นะครับผมสวยมากโหมีเขียนเดือนด้วยนะครับทุกคน ไป แล้วก็อันนี้
นี้นะคะ โอเคค่ะ
นะฮะ น่าจะครบแล้วนะครับผม โอเค <laughs> คนดังคนดังนะครับมิสเตอร์แบนดอนนะครับผม from สิงคโปร์นะฮะเดี๋ยวผมไปตรงนี้แป๊บหนึ่งนะสักครู่นะของมาเดี๋ยวมาคุยเรื่องของกันนะครับผม มาทุกคนครับร้อนมาก แต่ก็โอเคครับผมดีกว่าที่สยามนะผมว่าบรรยากาศมันเปิดโล่งเนี้ยแล้วก็เขาจะทำอะไรได้เยอะนะอย่างที่ set up booth อะไรเงี้ยนะถ้าไปทำที่สยามคงจะตั้งธงตั้งเต็นท์อย่างนี้ไม่สะดวกใช่ไหมอย่างนี้คือดีแล้วดีแล้วนะครับผมมาพูดถึงของที่ระทึกกันก่อนนะครับผมเดือนนี้นะนี่นะครับเป็นอะไรที่พิเศษมากนะทุกคนนะครับมีข้างบนเนี่ยถ้าเห็นชัดๆหรือเปล่าเนี่ยจะมีคำว่า June 2022ด้วยนะครับน่าจะเป็นเข็มกลัดที่ออกทุกเดือนนะครับผม เป็นเหล็กเลยนะครับแล้วก็นี่เข็มกลัด นะครับ Niantic เดิมนะครับผม อันนี้น่าจะซ้ำกับรอบที่แล้วนะครับผมน่าจะได้ไปแล้วนะครับผม Wayfarer นะอันนี้คือขอเสานะครับผม แล้วก็นี่นะครับ Niantic Community Day นะครับแล้วก็แน่นอนนะอันนี้ผมชอบมากๆนะโปสการ์ดนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะอย่างที่เราบอกกันนะครับ ทำกิจกรรมกับเรานะมีโค้ดให้นะครับผมนี่นะครับเดือนนี้คือสวยมากทุกทีต้องเอาเป็นโค้ดแล้วไปนั่งบอกเขานะอันนี้ก็จะมีโค้ดให้อย่างนี้เลยนะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวผมกรอกอันหนึ่งก่อนนะฮะ test code <laughs> เรียบร้อยนะทุกคนนะ redeem ไปแล้วนะครับผมมาดูกันว่าได้อะไรบ้างรอบนี้นะครับผมโอเค ได้ที่ฟักน้ำหอมแล้วก็รัวอันหนึงนะฮะไหนจานได้ shiny ยังเอาไว้ดีละอันนี้เดียวพอนะ
จะไม่รู้อันนี้อันไหนหลักเลย
เอามาตัวหนึ่งไปเอาไปเอาการ์ดไปเลยครับเอา shiny มาเพิ่งได้ปะเนี่ย
ได้
<laughs> ดีพีเท่าไหร่ไอวีเท่าไหร่โอ้ยได้แล้วครับนี่นะครับผมก็เอาไปกรอกนะอัดอยู่นะครับเอาไปเลยนะครับผมหนึ่งอัน
ขอบคุณครับ
รีบใช้นะฮะ <laughs> ได้ shiny ยังครับ
ได้แล้วครับ
ไหนเอา shiny มาโชว์
ผมโวไปแล้ว แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ไอวีเท่าไหร่อ่ะ
IV PVP ใช่ไหม มันเอาไป PVP ได้ใช่ไหม ตัวนี้
ได้แหละแต่ไม่รู้100 PVP หรือเปล่าไม่เป็นไรก็ถือว่าดีครับ2 อันล่างเต็มเนี่ยเราจะ
อ๋อ
up stat ได้เยอะกว่าครับผมอ่ะ1ใบครับผมอย่าลืมกรอกโค้ดนะฮะครับผมไม่ต้องไหวก็ได้ฮะ
ขอบคุณครับ
<laughs> นะครับ shiny ครับ โชว์ shiny หน่อยครับผม
นี่ครับ
โอเค ไหนดูไอวีหน่อย
โอ้โห สุดเลยพี่
สุดนี่คือดีสุด
แย่สุดๆครับ
ๆ ครับผมครับกรอกเลยนะครับติดตามช่องผมแล้วนะ
ติดตาม
ดูครับพี่
ครับผมขอบคุณ
นะครับ
มียูทูได้เขาวันนี้เขาพี่เลยมีทูเนี่ย
มากครับ ฮะ มิวทู
ตัวแรกของพี่เลย
อ๋อเหรอครับดีนะฮะที่คอนเทนต์ผมมีประโยชน์ <laughs> ฮัลโหล
Hello, what's up, man?
What's up คุณแบนดอนนะครับผมนี่ยูทูบเบอร์เนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมไปเดินจับต่อนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปชั่วโมงแล้วครับเพิ่งจะ <laughs> ได้มีโอกาสถ่ายอย่างจริงจังแล้วผม quest อันแรกนะครับนี่นะครับผมจับ15ตัวนะแล้วก็ make Nitro in row นะครับ Nitro in row Nitro ถึงว่าไม่ผ่านสักทีผมว่าผมจับแบบไม่ได้สนใจนะโยนไปเรื่อยนะครับเมื่อกี้นะครับผม1เอา แปลว่าบอลช่วยจับแล้วฮะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอโฟกัสอันนี้ก่อนนะโอ้โหไชนี้โชว์ในคลิปแล้วครับผมแปลว่าวันนี้ประสบความสำเร็จ <laughs> วงมันเล็กอะผมจะโยนไนท์ได้ไหมเนี่ย โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้กล้วยแล้วก็นั่งดีกว่าครับผมไชนี่มานะครับตัวที่4ของ ID ครับตอนนี้นะครับผมออกง่ายอยู่นะหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคขออนุญาตให้กล้วย นะฮะแล้วก็นั่งนิดนึงนะครับผมขอไนท์โทนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยว quest มันไม่ผ่านไม่ใช่อะไรนะทุกคนเรียบร้อยฮะ earn buddy นะครับผมหัวใจ buddy นะครับก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ้ามีของขวัญอย่างนี้ก็จะนับหนึ่งนะครับผมออกมาเลยนะครับน้องกระจ๋อม <laughs> นี่นะครับแล้วของขวัญก็จะได้1นะครับถ่ายรูปได้2นะครับเอ้ยมันมี surprise shot เนี่ยผมลืมนะฮะแล้วก็ให้อาหารเนี่ยได้3เลยครับผมเราสามารถเล่นกับเขาอีกทีหนึ่งนะจะได้4นะคือถ้าใครไม่ได้มีของขวัญมาฝากนะก็ต้องเล่นเพิ่มไปเนาะแต่ผมเล่นไปเลยฮะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะหัวใจมันจะได้เพิ่มขึ้นนะครับผมไหน ตัวที่ surprise shot ใช้ <laughs> ไม่นี่นะฮะโอเคหน้าแรกผ่านแล้วนะจริงๆควรจะผ่านตั้งนานแล้วป่ะ <laughs> ชั่วโมงนึงแล้วทุกคนมัวแต่แจกโค้ดอยู่นะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปไล่แจกเพิ่มนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้โอ้นิดหน่อยจริงๆว่ะ2อันแล้วก็รับรางวัลแรกกันเถอะนะครับเดี๋ยวเราเดินวนไปหนึ่งรอบแต่มันร้อนจังเลยวนได้ไหมนะ <laughs> รางวัลหน้าแรกนะครับผม มาทุกคนฮะหน้าแรกเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยววนไปหนึ่งรอบนะครับพูดไปตั้งเยอะเมื่อกี้ทำ quest อันแรกเสร็จแล้วด้วยลืมเปิดกล้องประจำนะฮะ <laughs> ร่มรื่นนะร่มรื่นมากในตรงที่มันไม่ร้อนอะ <laughs> ร้อนนี่มันไม่ไหวจริงๆครับดู quest กันนะครับเอ้ยยังเป็นคนนี้อยู่เลยอ่ะ professor ไอ อันตาบีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ transfer 3ตัว send 3 gift ที่ใส่สติกเกอร์นะครับผมแล้วก็ใช้สับปะรดนะครับรับสับปะรดผมเหมือนจะหมดว่ะเนี่ยเวลาหมดเนี่ยทุกคนหมุนไปเถอะฮะเสาฮะยังไงก็ไม่ได้นะครับผมโอ้มาอยู่มาอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปรอบเล็กก่อนแล้วเดี๋ยววนออกมาตรงนี้ได้ไหมเนี่ยผมไม่เคยเดินออกมาทางนี้เลยวนให้น้ำหอมมันทำงานนะครับผมจริงๆไม่ต้องก็ได้นะคือแค่เรานั่งจับก็พอนะวันนี้เสามันเยอะมากนะผมเสาในกิจกรรมตรงนี้นะฮะไปข้างหน้าฮะวนไป ที่นั่งนะครับตรงนู้นนะครับผมใต้อาคารนะครับเราไปวนตรงนี้ต่อนะฮะอีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้เบอร์รี่เหรอตัวใหญ่เลยแล้วกันนะครับมันจะได้คุ้มค่านะฮะหมุนเสาหน่อยได้ไหมเนี่ยจริงๆวันนี้เคลียร์ quest ให้หมดนะ work มากๆเลยนะฮะไปดูที่ quest อ๋อผมไม่ได้รับ quest เลยอ่ะ send gift to 3 friend โอเคมากเลยนะฮะ send gift ปั๊บ add sticker ด้วยนะครับผม3คน with sticker เรียบร้อยฮะน่าจะผ่าน quest ครับผม นี่นะฮะ โอเคแล้วก็ quest เราก็คือ transfer 3ตัวเมื่อก่อนผมจำได้ว่า transfer 15 ตัวนะเขาไม่อยากให้เราทิ้งเหรอตัวนี้โอ้ shiny มาอีกแล้วครับผมจริงผมก็ไม่อยากทิ้งนะผมจะไป trade กับ ID รองนะครับผมตัวนี้นะฮะผมเอา ID รองมาเล่นด้วยนะนานๆจะเอามาทีนะครับผม1 2 3โอเคทิ้งน้อยๆนะครับผมแล้วก็ catch อีก1ตัวที่ใช้เป็นเบอร์รี่นะครับผม1ชั่วโมงผ่านไปนะครับไวเหมือนโกหก quest ก็ยังไม่เสร็จอะไรวะเนี่ย <laughs> เนี่ยผมต้องทำ quest นี้ด้วยนะเนี่ยทุกคนวันนี้ผมต้องเสร็จนะผมจะต้องตีไคริวกับน้องเค้กคิงนะครับผมตัวนี้ มาอีกตัวเดียวใช้สับปะรดอีก1อันนะครับเรียบร้อยครับผมเดินไปดูตรงโน้นหน่อยไม่เคยดูเลย422อยากได้ IV 100มากเลยนะตัวนี้ผมมี ID รองกับ ID หลักผมว่ามันต้องได้ดิวะเอาไป trade เอานะครับวันนี้จัดไปเยอะมากเลยครับผมมันต้องได้บ้างนะฮะร้อนข้อดีของที่นี่คืออากาศมันถ่ายเทนะครับร่มรื่นนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมจะไหม้นะครับ ผ่าน quest นะครับผมไปหน้าต่อไปกันนะฮะนี่คือ power up 3 ตัว evo 3 ตัวปะโถเอ้ย4ดาวมายัง4ดาวขอ4ดาวเลย4ดาวไม่มาฮะเดียโนแล้วก็แอนนะครับอย่างนี้นะครับทุกคน3ดาวนะฮะเราหา3ดาวที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมเคยเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนน่าจะ98อยู่นะ นี่93 96ขาดบนไม่อยากเล่นเลยฮะไหนดูซิมีตัวไหนน่าสนใจบ้างโอ้ขาดเยอะเลยอ่ะไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลยอ่ะคงต้องเป็นตัวนี้นะฮะทุกคนขี้เกียจพิมพ์จริงๆไปใช้อย่างอื่นก็ได้ครับแต่ผมชอบพิมพ์นะฮะ รู้สึกมันง่ายสำหรับผมนะ โอเคไชนี้เรานี่เป็นตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ฟุกได้มานะครับผม โอเคเราอีโวไปก่อน1ตัวนะฮะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องโวตัวหนึ่งปิดคลิปอยู่แล้วนะครับผมก็ประหยัดไปเลย1ตัวแล้วกันนะครับจะได้ประหยัดลูกอมมากที่สุดนะตัวนี้มันเก่งนะผมอยากจะเก็บลูกอมไว้เพื่ออัพนะครับผมนี่นะครับเขานั่งกันตรงนี้แหละทุกคนนั่งเรียงๆกันเนี่ยครับตรงนี้เลยนะสามดาวที่เก่งๆหน่อยเผื่อเรามีตรงนี้ที่เก่งนะวันนี้เราจับมาเยอะอยู่นะทุกคนเห็นไหมไหนลองแอนดูนะครับผม แอน3ดาว มี2ตัวนะครับผม อาจจะดีก็ได้โอ้98ครับอันนี้เล่นครับผมอันนี้เล่นนะโวได้เลยครับผมเอ้ยไม่ใช่มันให้โวล่างหนึ่งดีใจไปหน่อยนะโวแล้วทิ้งก็ได้ครับช่างมันนะโวแล้วทิ้งไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้ trade ให้อีกอดีหนึ่งได้นะครับผมคนเยอะดีนะดีมากๆเลยฮะเดี๋ยวผมไปหาที่นั่งแป๊บนึงนะครับผมจะเป็นลมแล้วแหละ <laughs> โอ้อีกตัวหนึ่ง3ตัวนะฮะเอ้าเมื่อกี้มันไม่ได้กดโวเหรอผมว่าผมกดแล้วนะตรงนี้เป็น ที่โล่งๆนะไม่มีอะไร มานั่งเล่นเงียบๆได้นะครับผมจริงๆวันนี้มันต้องเดินนะไปดูฝั่งโน้นกันนะครับผมพามาสำรวจสถานที่ไปด้วยนะฮะ3 quest เสร็จพอดีนะครับผม quest นะครับผม Power Up Dragon Type โอเคแค่เป็นมังกรก็พอนะครับแล้วก็ Curve Toe Inlo ตัวนั้นไม่ได้แล้วตัวนี้แล้วกัน Curve Toe Inlo เอ้าไม่ถึงเฉย เฉยเลยฮะ คิดว่าถึงแล้วนะเมื่อกี้คือคืนดีครับผมอย่างนี้ดูน่าเล่นดีฮะอีกหน่อยตั้งอะไรเยอะๆนะครับตั้ง PokéStop ไว้นิดหน่อยให้ถ่ายรูปอะไรก็ work มากๆเลยนะเว้ยผมว่าดีนะดีกว่าที่นู่นเยอะเลยครับสักครู่กันนะครับเดี๋ยวรอ quest เสร็จก่อนนะทุกคนมาทุกคนเรามีเวลาน้อยนิดนะก่อนแบตผมจะหมดนะเดี๋ยวผมไปพักแป๊บหนึ่งนะอาจจะไปตีบอสต่อที่สยามนะครับเพราะว่ามันมีไข่4 ดาวเนาะจะไปขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับโอเคตอนนี้ หน้าสุดท้ายรับรางวัลอย่างเดียวหรือไม่นะฮะ ปั๊บมันแจกแต่ร่างหนึ่งเลยเนาะ quest เนี่ย ขอแบบร่าง2ร่าง3หน่อยไม่ได้เหรอร่าง3น่าจะเป็นรางวัลสุดท้ายนะครับแต่ร่าง2เนี่ยไม่มาเลยเหรอหรือว่าหน้าต่อไปโอเคหน้าต่อไปน่าจะต้องให้โวร่าง2ขึ้นร่าง3ตัวหนึ่งนะครับเอาไม่ใช่อ่ะไม่ต้องโวเลยเหรออายะ quest นี้คือให้เราประหยัดตัวขนาดนี้เลยฮะโอเคร่าง3แล้วครับผม นี่นะครับเปิดเด็กด้วยนะทุกคนผมยังไม่เคยมีนะครับแน่นอนนะอย่าลืมให้เป็นโอ้โหแดงแป๊ดเลย ไม่ถึงอะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะยังไงก็ต้องวางเล่นวะคู่นะฮะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงจริงวางตรงไหนได้บ้างนั่งก็ได้นะจริงๆจัดไปครับผมนั่งสักครู่นะฮะปั๊บ โอเคโยนไม่ได้ X เฉยเลยปิด quest กันนะครับผม ยังไม่ติดอีกเว้ยอะไรเนี้ย โอเค X แล้วฮะจริงๆตัวนี้แนะนำให้ใช้เป็นเบอร์รี่เงินก็ได้นะครับผมสับปะรดสีเงินนะเพราะว่าที่ผมบอกนะครับมอนข้างนอกเนี่ยใช้เป็นเบอร์รี่เงินเนี่ยคุ้มกว่าเยอะเลยนะฮะคุ้มกว่าไปใช้กับบอสมากมายเลยนะฮะใช้กับบอสเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้ม <laughs> โยนไม่ค่อยติดครับผมเหมือนมันเพิ่ม rate มันนิดนึงนะครับผมเอามาใช้ข้างนอกน่าจะดีกว่านะโอเค47นะครับนี่เปิดเด็กเลยนะผมยังไม่เคยมีนะพอดียังไม่โวนะทุกคนถ้าดีไหมโอ้ดีอยู่นะอันนี้89แล้วผมถ้าตียิมกับ rate 3หลอดเทรนเนอร์จะเป็น2หลอด นะครับเป็นท่าไวครับผมเกิดมาเพื่อความมืดเลยนะเนี่ยเฮ้ยเด็ดว่า Elite Charge TM นะ Dragon Pulse Flash Cannon เหรอฮะท่านี้ดีกว่าเยอะเลยครับผมดู Fast Dragon Beat นะครับผมน่าจะได้อยู่เหมือนกันนะแต่ไบน่าจะดีกว่านะครับเล่นเป็นมืดคู่ work ไหมครับ work จริงๆนะครับผมโอเค quest หมดแล้วนะครับผมแต่ดูลุ้นใช้นี่จาก quest ดิใช้ อ่ะค้าง <laughs> โถเอ้ยใช้ฟรีเลยใช้ค้างนะฮะใช้ ปั๊บไม่นี่ครับผมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจับออฟไลน์สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันตอนท้ายชั่วโมงเลยนะครับจะเป็นลมได้กาแฟมาได้ที่เย็นๆมาดีขึ้นเยอะเลยนะท้ายชั่วโมงเนี่ยเรามาโวกันนะครับผมตอนจบชั่วโมงนะแล้วก็เดี๋ยวผมไปลองตีบอส4ดาวดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราไป test กันนะครับผมบอส4ดาวเมื่อก่อนเคยมีนะหายไปนานแล้วฮะแล้วก็ปรับให้เหลือแค่1 3 5ใช่ไหมตอนนี้4ดาวจะเป็นบอสพิเศษหนังกิจกรรมนะถ้าตีเสร็จเนี่ยก็จะมีน้องตัวนี้นะครับผมไอ้น้องโมโนสึนี่ใช่ไหมเกิดอีกต่ออีก30นาทีรอบๆยิมนั้นนะครับผมเป็นอะไรที่เหมือนแบบ extend ให้คนแบบมาช้าก็เล่นได้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะเป็นรูปแบบใหม่ที่ดีไซน์ได้แปลกดีนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็บ้าจับไปร่าง2เนี่ยผมชอบ <laughs> ลูกอมมันเยอะดี ใช้ดีไม่เป็นไรเน้นลูกอมนะครับผมโอเคเจอกันท้ายชั่วโมงครับมาทุกคนครับผมตอนนี้หมดชั่วโมง Community Day แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นในจอนะฮะมันมีไข่นะครับเนี่ยทุกคนไข่สี่ดาวนะสวยมากเลยนะครับผมเป็นลายสีน้ำเงินนะสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะหาไข่สี่ดาวตีทุกตัวให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่าแถวไหนใกล้ผมบ้างนะฮะเอาที่มันใกล้นะเพราะว่าไข่สี่ดาวไม่สามารถรีโมทได้นะครับผมตีได้แค่ใต้ยิมเท่านั้นนะครับไอผมลองดูมีไหมมีเกิดบ้างยังนี่นะครับผมเดี๋ยวผมลองกดตรงนี้ดูนะฮะมันต้องรีโมทไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะต้องเดินเข้าไปใต้ยิมเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมเป็นการบีฟให้เราออกมาเล่นมากขึ้นนะฮะจะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ไม่ใช่ครับผมมันคือรูปแบบเดิมที่เขาทำมาตั้งนานแล้วครับเราเล่นแบบบัตรรีโมทจนเคยชินแล้วไงทุกคนพอเขาปรับกลับมาเราก็เลยไม่คุ้นนะครับมันตั้ง 2-3 ปีอะเนาะนะครับผมโควิดก็2 ปีแล้วนะเดี๋ยวผมไปลองตีแถวสยามดีกว่านะฮะไปแถวสยามคิดว่าน่าจะพอมีบ้างนะฮะผมต้องทำ quest วันนี้ให้เสร็จด้วยครับผมขาดตัวนี้นะฮะแล้วก็นกหน้าตู่นะครับแล้วก็เฮ้ยฮิโตคังงี้เห็นตั้งหลายตัวเมื่อกี้ผมก็ไปจับแต่ลิซาโดโอเควันนี้ต้องเสร็จนะทุกคนก็บีดูฟอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วในนี้ขาดไคริวนะถ้าไคริวไม่ได้ก็เดี๋ยวตีบอสเอาแล้วครับต้องผ่านแล้วแหละเพื่อฮิโตคังงี้ป่ะจับก่อนนะจะได้เสร็จ quest นะครับผม quest รอบ2นะตอนแรกผมตกใจมากเลยนะที่อยู่ๆมีไอ challenge เนี่ยรอบ2โผล่มาครับคือว่าผมยังทำ quest ไคริวไม่เสร็จอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมนึกว่าผมพลาดเหรียญหนึ่งแล้วคือผมพยายามเก็บ Elite Collector ให้ครบนะฮะน่าจะยังไม่พลาดเลยนะตอนนี้นะถ้าไม่มี battle นะครับผมโอเคครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมฮะนี่บ่าย 2:41นะครับผมเวลานะนี่ดูนี่ก็ได้นะ ยังมีโมโนสึเกิดอยู่นะฮะเพราะว่ามีการตีบอสแถวนี้นะครับผมบอส4ดาวนะเดี๋ยวผมจะไปตีบอสให้ดูสักตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมหาก่อนนะผมหวังว่าสยามมันจะเกิดนะทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะขอเวลาสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวค่อยปิดคลิปกันนะครับผมมันมีเวลาถึงประมาณ5 โมงเย็นมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราหาบอส4ดาวตีให้ดูนะหวังว่าจะได้นะครับผม ครับทุกคนครับตรงนี้ในแผนที่ที่ทุกคนเห็นนะครับ ใน map นี้เนาะหน้าสยามนะครับผมพอดีเลยนะฮะ1 นาที 8 วิครับเดี๋ยวผมหาร่มถ่ายก่อนนะฮะร้อนจนจะไหม้แล้วผมน่าจะไปหน้ากันดั้มครับผมตรงนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ50 วินะครับผมเดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวอยู่ตรงกันดั้มเนี่ยแหละครับผมไข่สี่ดาวในรอบกี่ปีไม่รู้นะครับฝั่งโน้นมีอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนเห็นไหม แต่ว่าผมตีฝั่งนี้ดีกว่านะคือสยามเนี่ยคนมันแน่นตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมยิมเหลือ5 นาทีบางทียังมีคนตีนะครับถ้าเป็นบอสแบบฮิตๆนะถึงบอสไม่ฮิตผมก็ว่ามีคนตีนะครับเข้าไปเลยนะครับผมจะได้ห้องแรกกันนะฮะไม่นะครับผมใช้บัตรใต้ยิมเท่านั้นนะครับตอนนี้เข้ามาแล้ว2คนนะสบายสบายครับผมนี่มาแล้วมากันหมด65นะครับโอ้โหอยู่ๆก็พึบพับขึ้นมานะ20นะครับไม่มีใครใช้ท่าดอกไม้เหมือนผมเลย <laughs> ท่าสุภาพจัดๆนะโอเคสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนผมเข้ามาในอุโมงค์นะครับผมน่าจะเป็นอุโมงค์กันฝนตก <laughs> เดี๋ยวตีในนี้แล้วกันนะครับผมเงียบดีนะฮะเริ่มกี่วิน้องตายชนะเลยหรือเปล่า ยังบอส4ดาวลืมไปไม่ใช่บอส1ดาว <laughs> ให้น้องได้หายใจหน่อยนะใช้ท่ากันคนละทีก็ตายแล้วมั้งเนี่ยพับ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 เรียบร้อยครับมันไม่มี shiny หรอกฮะตัวนี้คิดว่านะฮะคือจะตีให้ดูเฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวของร่างหนึ่งนะครับผมเกิดเต็มไปหมดเลยนะฮะในรัศมี300 เมตรตอนนี้นะครับผมตรงนี้นะตัวนี้ก็โอ้โห999 เคยบ้าอยู่ช่วงหนึ่งทุกคนเก็บเลขตองนะครับผมเก็บเลขตองตอง1ตอง2อะไรพวกนี้นะฮะเลขตองเลขเบิ้ลนะแล้วมีอยู่รอบนึงครับที่เขาเหมือนปรับ balance CP ใหม่ครับผมเลขที่เก็บไว้มันหายหมดเลยทุกคนเพราะว่าเขาปรับ CP ใหม่ไงผมก็เลยเลิกเก็บเลยฮะตอนนั้นติดเถอะพอแล้วพอแล้วโอเคครับผมติดแล้วฮะเรียบร้อยฮะเนี่ยมาดูกันทุกคนเดี๋ยวตรงนี้จะมีเกิดพึบพับเลยนะหรือเปล่าวะ เฮ้ยอย่าทำให้เขินอายดิ ต้องเกิดแล้ว ไม่มีแฮะทุกคนทำไมไม่เกิดเลยอะ เขินเลยเนี่ย <laughs> ตีเสร็จแล้วมันต้องเกิดไม่ใช่หรอเขาบอกว่ามันจะเกิดอะทุกคน อะไรวะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน shiny ผมได้น้อยมากเลยนะครับทุกคนทั้งวันนะเล่น3ชั่วโมงนะครับผมก็ได้แค่6ตัวนะฮะแล้วก็ ID รองไม่ได้เลยครับผมจับพร้อมกันนะฮะ ID รองใช้โปเกบอลพาสจับทุกตัวมันควรจะได้บ้างเว้ยไม่ได้เลยทุกคนมันแย่มากๆเลยนะฮะแต่ว่าลูกอมก็เยอะอยู่ใช้ได้นะครับผม 2,700 นะฮะกับอีก158ยังอัพไม่พอนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะแล้วก็โปเกเด็กนะครับ แอนนะครับผม3ดาวนะฮะมีอยู่ตัวหนึ่ง98นะ นี่นะครับผมลืมปักดาวไว้ด้วยเหรอเนี่ยดีนะไม่ทิ้งไปก่อนนะฮะอีโวตัวนี้ก่อน1ตัวนะครับจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราอีโว shiny ปิดคลิปกันนะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับก็มาตีบอส4ดาวให้ดูแล้วนะ4ดาวที่คนคิดถึงนะผมว่าก็อาจจะมีอย่างนี้เรื่อยๆทุก Community Day นะครับเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะครับพื้นที่ที่มาจัดที่จุฬารอบนี้ผมชอบมากๆนะแต่มันร้อนไปหน่อยครับผมแต่ว่าจริงๆมันก็มีร่มมีอะไรนะแต่ก็มันร้อนไปอะในพื้นที่นะร้อนไปนิดนึงนะอาจจะต้องมาเร็วนิดนึงอะทุกคนแล้วก็ของแจกก็โอเคนะครับมี exclusive ประจำเดือนนะครับผมทีมงานก็พร้อมอยู่ตรงนั้นนะฮะมีเต็นท์มีอะไรเนี่ยดีแล้วครับผมเพิ่มจุดถ่ายรูปนิดนึงแบบมี PokéStop หรืออะไรก็ได้มันจะได้ดูแบบมีชีวิตชีวานะแต่ว่าแค่นี้ผมว่าโอเคมากๆแล้วนะแล้ว Event ใหม่ที่ปรับมาเนี่ยจากโบนัสการเล่นด้วยกันเนี่ยจากเมื่อก่อนที่แบบไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะตอนนี้กลายเป็นโบนัสการเล่นด้วยกันแบบเอ้ยนี่ไงทุกคนเกิดเต็มเลยเห็นไหมนี่นะฮะขั้นแป๊บนึงขั้นแป๊บนึงนะฮะเนี่ยเต็มเลยเห็นคนเห็นไหมเมื่อกี้ไม่มีเลยนะครับผมเนี่ยตีบอสเสร็จก็อย่างนี้นะครับผมเรียบร้อยนะโอเคครับโบนัสการเล่นด้วยกันพูดต่อนิดนึงนะครับโอเคน่าสนใจมากเป็นร่าง2นะผมเนี่ยโดนล่อซื้อนะทุกคนผมโดนจับแต่ร่าง2เดียวเลยทุกคนผมไม่ได้จับร่าง1เลยแต่ว่าร่าง2เนี่ยมันไม่มี shiny ฮะเราจับแต่ร่าง1จะดีกว่าถ้าจะหา shiny ไงแต่ร่าง2มันได้ทีละ10ลูกอม10ลูกอมมาผมก็เลยโอเคจับร่าง2ก็ได้นะฮะแล้วใช้บอลช่วยจับร่าง1นะอาจจะเป็นเหตุผลนี้นะที่ทำให้ผมได้ shiny น้อยนะฮะในรอบนี้นะครับผมโอเคเราโว shiny ปิดคลิปกันนะเป็นธรรมเนียมเรานะครับไม่มีตัวดีๆหรอกทุกคน ทุกตัวเลยคือกากหมดนะฮะ นี่นะครับผม ไม่มีเลยนะฮะโอเคโว shiny ตัวนี้ปิดคลิปกันนะครับท่าดีมากๆนะผมย้ำอีกนิดนึงนะครับท่าเป็นท่าที่ดีมากอย่าเปลี่ยนท่านะครับผมคิดว่าเป็นมอนที่ใช้ท่ามืดคู่ได้ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมว่านะใช้ Bite กับท่าใหม่เนี่ยท่า community นะครับโอเคมากๆทั้งตีคนทั้งตีบอสนะแต่แนะนำว่าตีคนอย่างเดียวนะตีบอสอาจจะไปใช้ท่าแรงๆดีกว่านะครับผมว่าตีบอสมันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่มันก็3หลอดอยู่นะก็ออกไวอยู่นะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมกดเข้ามานะผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่นะครับใครยังไม่ support ก็ไม่เป็นไรนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมพิมพ์คอมเมนต์นะคุยกันนิดนึงนะผมนะนี่ก็เป็นการช่วยผมอีกทางหนึ่งนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดี